สวัสดีจ้าทุกท่านนะคะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดที่เก่าเนาะพี่น้องนะคะ มื้อนี้ฝนตกนะคะเนาะตกเมื่อคืนก็เลยมารออีกนะคะจะมื้อนึงนะคะเนาะ ไปพี่น้องมาเก็บกันเลยนะคะนี่เนาะ อ่าเข้ามาก็เห็นเลยพี่น้องนะคะ ฝนตกดอกก็สิใหญ่ไว้แน่เนาะค่ะเนาะเมื่อวานเขาเก็บดอกน้อยๆแดงๆนึงเนาะ ก็พอได้ แกงนะคะเนาะ วันนี้ก็มาเก็บอีกเนาะค่ะพี่น้อง กำลังงามๆนะคะเนาะ ถือฝนพี่น้องถือฝนนะเมื่อคืนฝนตก คนหลายพี่น้องบ่คือเมื่อวานนะคะเมื่อวานเนี่ยบ่ค่อยมีคนมีคนหลายนะคะ ดอกนึงพี่น้อง ดอกหนึ่งสวยๆจ้ะ พี่น้องมันกำลังเกิดใหม่เนาะค่ะพอถือฝนมามันก็เริ่ม ปอปอเตะเปะออกมาอีกแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง พี่น้องดอกหนึ่ง พี่น้องอีกดอกหนึ่งงามๆจ้ะ อีกดอกหนึ่งทั้งเป็นโอ้ยหัวขาดอ่ะ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ สองดอกตะมุตะมิพี่น้อง ดอกน้อยๆตะมุตะมิเลยพี่น้องเอ้ยมือนี่ นี่จ้ะ ดอกตะมุตะมิพอดีค่ำเลยเนาะค่ะเนาะ อีกดอกนึงจ้ะ ยุ่งหลายคัก นี่ดอกงามๆเลยพี่น้อง สองดอกนะจ๊ะ ดอกไหนที่เมื่อวานที่มันดอกน้อยๆตุ้มมุนติ๊ปีเนาะค่ะ บ่พอมันก็ดอกใหญ่มือนี่เนาะ ดอกนึงจ้ะ พี่น้องดอกงามๆ นี่ดอกนึงจ้ะ ดอกงามเลยพี่น้อง พี่น้อง ดอกงามๆเลย เอาหลุดมืออีกอ่ะนี่อีกดอกนึงพี่น้อง ดอกนึงจ้ะ ดอกนึงจ้ะพี่น้อง ดอกนึงงามๆจ้ะ ดอกนึงจ้ะ ดอกนึงงามๆจ้า อืม สองดอกพี่น้อง น้ำ พี่น้อง หมูหนึ่ง ที่ดอกพี่น้องงามหลอดหูหลอดตาก็ได้จังใดเนาะพี่น้องเลย งามอยู่ค่ะพี่น้องมันบานอยู่แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่นั่นค่ะเนาะ เบิ่งข้างหลังนะคะเนาะใส่ได้ใส่ได้อยู่จ้ะ พี่น้อง งามจ้ะ โอ้ยนี่อีกดอกหนึงพี่น้อง อ่ะสองดอกตัวนี้ อืมพี่น้อง
ทำไร มองข้าวเอา
สามสี่ดอกพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยลูกน้องก็ให้และละ
มันบานหมดแล้วเนาะ
<laughs> นั่งเก็บเห็ดว่าได้ว่าจะได้ กินนั่งมาได้ลูกน้องให้แล้ว
โอ้นี่ สองสามดอกอยู่ทั้งพุ่นนะพี่น้อง
ฟังนะ เฮ็ดหนูอะให้เฮ็ดเจ
นี่อีกดอกนึงจ้ะ
เห็นบ่เฮ็ดเจเจก็ได้ เฮ็ดหนูหนูก็เอา เจนะนะ เออดิ
มากับพี่บาทจ้ะพี่น้อง มาน้ำมูเนาะค่ะเนาะถึงเซลใส่กล่องพี่น้องเอ้ย
ฮะ มากับพี่บ้า เฮ้ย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 นี่เฮ้ย
จุดพี่น้องเอาเก็บไป
ท้ายบ้านไปตรงน้องเก็บแล้ว
สามสี่ดอกพี่น้องงามๆเลย พี่น้องอีกสามสี่ดอก ร้อนหูร้อนตาเขาอยู่พี่น้อง
เก็บเห็ดม้วนปันเขียว พอเห็ดเข้าออกหรอก ข้ากูมาลงมา ใจ นี่แหละยายังดียาอายุวัฒนะยาหมอน เก็บเห็ดมันยางาม แค่ทิม
สองดอกจ้ะ
ลงไป
ดอกงามๆจ้ะ
ดิแกนอนใส่
ดอกงามๆจ้า สองดอก
เจ๊ยัง
ดอกนึงจ้ะพี่น้อง ขายาวๆนะ นี่ค่ะดอกหนึ่ง มีอยู่ พี่น้องดอกงามๆ ดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งจ้า
ขนาดว่าแม่นเฮ็ดปวกเฮ็ดผม
อันนี้จ้ะ
เที่ยวเพิ่นอันเฮาเว้าน้ำเพิ่นก็บ่เว้าน้ำเนี่ยเจ้
มีอีกดอกหนึ่งจ้ะงาม
ผู้ใดเครียดให้ผู้ใดดอก เพิ่นอันไปน้ำผู้สาวเพิ่น
ดอกนึงจ้ะ งามจ้า
ขี่รถไม้แล้วลืมข่อยเลย
ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง สองดอกจ้างามๆคือคนเก็บเลยจ้า อย่าหัวเราะเด้อค่ะพี่น้อง เอาจ้าพี่น้อง
ปลาเลยค่ะพี่น้องว่าน่ะ
เสียงแตกซัวสวดมาน้ำกันพี่น้องเอ้ยมือนี่ ม่วนขึ้นยังนี่ค่ะพี่น้อง เนาะ
ปานไปเอาเขา
ปานเปียบุญ
บุญทวี
เฮ็ดหอยหอย
เฮ้ยอย่ามานะเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จ้ะ
เห็ดวัยรุ่นจะหัก
เอาพี่น้องมาหลายๆคนบอกกันแตกสวดสวดค่ะ มือนี้มีมูเนาะค่ะเนาะ
บ้านเก็บเงาวะ
พี่น้อง ดอกงามงามพี่น้องจ้าเบิ่งเบิ่งขา อีกดอกนึงพี่น้องข้างใน งามเลยจ้ะ ดอกหนึ่งงามจ้ะ พี่น้องสามสี่ดอก นี่หลายค่ะพี่น้อง แต่ว่าดีแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกนะคะเนาะก็เลยอากาศ บ่ร้อนปานใดนะคะ อากาศสบายสบายแต่ว่าค่ะ ยุงหลายพี่น้องโอ้ยบินปึ้มๆเลย ดอกนึงจ้ะ พี่น้องดอกบานบาน ใหญ่ๆบานบานนะจ๊ะแต่ว่าท่านเสียนะคะเนาะใส่ได้อยู่ หลายดอกอยู่พี่น้อง ดอกนึงนะคะเนาะ ดอกงามเลยจ้ะ สองดอกพี่น้อง ค่ะ พี่น้องดอกงาม สองดอกพี่น้อง ดอกนึงพี่น้อง ดอกบานแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ใส่ได้อยู่นะทองแห้งขาวอยู่นะคะเนาะ ใส่ได้อยู่จ้ะ ดอกนึงพี่น้องบานบานแล้ว ก็จะเกิดแต่เมื่อวานเนาะค่ะพี่น้องร้อนหูร้อนตาก็จะอยู่ ดอกใหญ่ค่ะ ใส่ได้อยู่นะจ๊ะเนาะ ดอกใหญ่กันบานแต่ก็ยังใส่ได้อยู่ทองขาวก็ใส่ได้จ้ะ ดอกนึงพี่น้อง งามงาม ดอกนี้ต้องว่างามคือผู้เบิ้งเด้อจ้ะเด้อนะคะเนาะดอกงามจ้า ดอกนี้พี่น้อง ขวบงามเลยจ้ะ จ้ะเนาะ ดอกไม้สวยๆจ้ะ สองดอกพี่น้องแดดเริ่มออกแล้วพี่น้อง สองสามดอกยี่มองนี่นะคะ แดดออกแล้ว สองโมงกว่าแล้วเนาะคะ ดอกนึงงามๆจ้ะ ดอกหนึ่งสองดอกท่าน สองดอกซ้อนไป จ้ะพี่น้อง ดอกหนึงพี่น้อง ช่วงนี้ก็ห่างๆแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ขากลับมาหารถนะคะเนาะพี่น้อง เดินโลมาหารถแล้วจ้ะ บุกป่าพาดุงมา ได้หลายอยู่จ้ะพี่น้องนะคะอัปเดตกระตาให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะ ไปจ้ะ เดินต่อนะคะเนาะไปหารถเฮา ดอกงามพี่น้อง
นี่เห็ดหนูนี่นี่เห็ดไทย
ไหนของหนู
นี่ของหนู
โอ้ของหนูอยู่ทางนู้นจ้าโอเคนะ
อันนี้ของนุ้ยของนุ้ย ของหนู
จ้าสองดอกตุมุติมี
นี่ก็มึงบัตรญาติคนก็แต่งเรียนนี่ได้
ดอกนี้กำลังงามเลยพี่น้องเอาเตาะเลยค่ะ อีกดอกหนึ่งงามๆจ้ะ ดอกหนึ่งงามๆเลยพี่น้อง
เห็ดเจ๊เห็ดหนู
สามดอกงามพี่น้อง
สามดอกเคยนะ
มาพี่น้องมาสรุปเห็ดที่ได้มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ พากันมาหลายคนนะคะเนาะ อันนี้ก็เกือบเต็มกระคุหน่อยเนาะค่ะบ่หน่อยกันคุกลางอันตะวัตะการเนี่ยเต็มเลยค่ะเนาะ ตานี่เต็มเลยนะคะ พี่ของนาวาแฟมิลี่นะคะเนาะ ได้หลายคือกันเราพอดีกระตาใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ตาไงก็มู
กระตาใหญ่กว่าหมู่กันเลย อันโอ้ยมีไอ้แห้งพี่น้องนะคะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สามแล้วนะจ๊ะเนาะที่มาเก็บเห็ดขมกันนะคะมื้อนี้คนหลายนะคะ แต่ก็ก็ได้หลายนะคะเนาะ พี่น้องมาหลายนะคะ แตกสวดๆอยู่นะคะในป่าเห็ด ค่ะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่ให้น้ำค่ะสวัสดีค่ะ